บทอาขยาน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ของนายเพิ่ม สวัสดิ์วรรณกิจ การอ่านทำนองเสนาะ เราเกิดมาทั้งที ชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใด ให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้า มานะนำ กสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติ อย่ายามเหยียดพานหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชา อุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผัดวัน เอาดวงใจเป็นทุน หนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรง มุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยาน ประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับ ไม่ขับไส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคล่ำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย